การวิ่งไปกลับหรือว่าการวิ่งกลับตัวในกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันสำคัญยังไง ผมคิดว่าหลายคนที่แบบเล่นบอลหรือฝึกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนฝึกมาถูกป่ะเออทุกคนแบบถูกโค้ชสอนหรือฝึกเองอะไรก็ตาม ทุกคนจะเจอแบบฝึกนี้นะครับก็คือแบบฝึกการวิ่งกลับตัว การวิ่งไปกลับ การแบบว่าเห็นแบบอะไรนะเออตั้งกรวยตั้ง marker ไว้เออระยะเท่านั้นเท่านี้แล้วก็แบบว่าวิ่งไปกลับกลับไปกลับมาด้วยความเร็วที่สุดนู่นนี่นั่นถูกป่ะ แล้วเราก็บอกว่าอ๋อใช่มันฝึกความคล่องตัว ฝึกการเปลี่ยนทิศทางย่า แต่เราไม่รู้เลยนะครับว่ามันเอาไปใช้ในสนามจริงยังไงบ้าง หลายคนแทบไม่รู้เลยนะครับ ก็แค่รู้สึกว่า อืมรู้สึกดีมันน่าจะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะ แต่ความจริงแล้วนะถ้าเกิดเรารู้เรื่องเนี้ย ผมคิดว่ามันทำให้เรามุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ฝึกอย่างมีเป้าหมายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะมันจะบอกได้เลยนะครับว่า สิ่งที่แบบว่าเออเราเจอในสนามอ่ะกับแบบฝึกที่เราเจออ่ะ มันสัมพันธ์กันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คู่ต่อสู้ได้บอลนี้กำลังเลี้ยงมานะครับแล้วเราก็วิ่งเข้าไปแย่งบอล พอวิ่งเข้าไปแย่งคู่ต่อสู้เป็นไงครับอ้าวเฮ้ยแย่งไม่ได้เข้าพรวดเข้าไม่เข้าเข้าเข้าอะไรเข้าไม่โดนบอลอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย คู่ต่อสู้เลี้ยงหลบได้เออทำไงครับเราก็วิ่งกลับตัว มาแย่งบอลคู่ต่อสู้ อีกทีหนึ่งเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เราเริ่มเห็นถึงความสัมพันธ์ของแบบฝึกฟุตบอลกับ สถานการณ์จริงในกีฬาฟุตบอลหรือยัง เรารู้หรือยังครับว่าทำไมโค้ชถึงฝึกให้เราวิ่งกลับตัววิ่งไปกลับทำไมเราต้องทำอย่างนั้น ทำไมต้องแบบทำไมต้องทำให้เร็วอ่ะเหนื่อยเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วทำไมทำไมยังต้องทำอ่ะก็อยากเล่นบอลอยากเล่นทีมอยากลงทีมอ่ะ เพราะอะไรครับเพราะเวลาที่เจอสถานการณ์แบบนี้เราจะได้แย่งบอลคืนมาได้ นี่คือหนึ่งในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโอเคป่ะ ไม่ได้หมายความว่าการวิ่งไปกับการวิ่งกลับตัวมันจะใช้ได้แค่สถานการณ์นี้นะมันหลายสถานการณ์มากแต่ผมยกตัวอย่างไง แล้วเวลาที่เราวิ่งวิ่งอะไรวิ่งกลับตัวนะวิ่งไปกลับมันจะมีอะไรครับ มีสิ่งที่เรียกว่าระยะห่างหรือระยะทาง ถูกไหม ห้าห้าเมตรบ้างสิบเมตรสิบห้าเมตร ยี่สิบเมตรอะไรว่าไปนะครับ มันไม่ได้ตั้งมั่วๆนะครับมันมีผลต่ออะไรมีผลต่อสถานการณ์จริงที่เรานำไปใช้ เวลาที่เราเข้าบอลคู่ต่อสู้ใช่ไหมแล้วเราเข้าไม่โดนเข้าพรวดคู่ต่อสู้วิ่งออกมาได้เขาแตะบอลหนีจากเรากี่เมตรครับประมาณกี่เมตร แน่ๆเลยนะไปเลยนะแบบ ห้าเมตรเออสามเมตรห้าเมตรอะไรก็ตามคือ เรายื่นยื่นบอลแย่งไม่ถึงอ่ะถูกป่ะอย่างน้อยก็เมตรนึงอ่ะ ถูกไหมแล้วในขณะที่แบบเรากำลังวิ่งไล่ตามถูกป่ะเออคู่ต่อสู้ไปเลี้ยงข้างหน้าด้วยด้วยความเร็วเป็นไงครับระยะไปแล้วห้าเมตรบ้างสิบเมตรแล้วก็วิ่งไล่ตามไปเรื่อยถูกป่ะ เรายังไม่ได้บอลเนี่ย นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าเฮ้ยแสดงว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของการวิ่งกลับตัวในระยะห้าเมตรสิบเมตรหรือเปล่า โอเคไหมอันนี้คือแบบตัวอย่างให้เราวิเคราะห์นะครับซึ่งมันมีรายละเอียดอีกนะนะครับเช่นแบบว่าเราเปลี่ยนทิศทางได้ช้าอ่าเราตอบสนองช้าเราอ่า ออกตัวได้ช้าก้าวเท้าได้ช้า ส่งแรงได้ช้า กล้ามเนื้อตอบสนองได้ช้าหรืออะไรครับ เราเร่งความเร็วไม่ทันเออเราเร่งความเร็วไม่ทันคู่ต่อสู้ไม่ไม่ได้มากไม่สามารถเร่งได้มากกว่าคู่ต่อสู้แล้วก็เลยแบบวิ่งตามก้นคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆนอกไหมเราพบว่าเฮ้ยใช่คู่ต่อสู้แตะผ่านจะวิ่งกลับตัวอย่างรวดเร็วเราออกตัวเร็วมากนู่นนั่นแต่อะไรครับคู่ต่อสู้ยังเลี้ยงเราหนีไปเรื่อยๆแปลว่าอะไร การเร่งความเร็วเพื่อหาเข้าเข้าหาบอลกับคู่ต่อสู้ที่แบบเลี้ยงหนีเราไปอ่ะ ยังช้าอยู่ถูกป่ะเห็นไหม เราถึง <laughs> เราจะเห็นรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างนะครับโอเคนะ นี่คือแบบว่าแค่แบบยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เราเล่นเกมรับอะที่เราเข้าบอลแล้วแบบว่าคู่ต่อสู้เลี้ยงผ่านเห็นไหมเราถึงเห็นถึงประโยชน์หรือยังนะครับดังนั้นเอ้ยเจอสถานการณ์นี้เฮ้ยฉันฝึกมาแล้วอืมฉันฝึกมาอย่างดีเลยทำอย่างเต็มที่ดังนั้นเป็นไงครับเราก็ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่จำเป็นที่ต้องกลัวว่าเราจะเข้าพรวดหรือว่าแบบเราจะวิ่งเข้าไม่ทันก็เราฝึกมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าเออคู่ต่อสู้อย่าเลี้ยงผ่านเลยฉันเข้าไม่ทันเห็นไหมเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราเตรียมตัวมาแล้ว ดังนั้นเราจะมั่นใจในการเข้าบอลมากขึ้นนะครับ หลายคนมีปัญหาเรื่องการเข้าบอลถูกป่ะแบบ เรากลัวว่าจะเข้าพรวดไม่แน่ใจกลัวเขาเลี้ยงหลบจำไว้นะครับเขาเลี้ยงหลบแล้วก็ไล่ตามแค่นั้นเอง มันมีมันมีเท่านี้จริงๆนะครับคือบางทีต้องยอมรับจริงนะครับมันคู่ต่อสู้จะจะเอาทุกวิถีทางให้มันไปจนได้นอกป่ะ สุดท้ายพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วก็จะงงถูกไหม ดังนั้นพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นผมอยากให้ทุกคนวิ่งไล่บอลคืนให้ไว แค่นั้นเองส่วนจะได้บอลไม่ได้บอลอันนี้ก็แบบค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆโอเคนะครับผมไม่ได้บอกนะว่าเฮ้ยเข้าบอลพลาดแย่มากนิสัยไม่ดีหรือ หรือว่าแบบโหฟอร์มห่วยไม่ใช่นะครับ ผมเนี่ยให้ทุกคนเห็นถึงสิ่งที่สัมพันธ์กันกับสิ่งที่ฝึกกับสถานการณ์จริงแล้วก็ให้อิสระเราในการเล่นการตัดสินใจ โอเคไหมครับ นี่ยังไม่รวมถึงระยะต่างๆในแต่ละพื้นที่อีกนะเช่นเราคู่ต่อสู้ได้บอลตรงเนี้ยเออเลี้ยงมาแล้วเราเข้าบอลโพดตรงนี้คู่ต่อสู้แตะบอลไปในพื้นที่นี้ บางทีคู่ต่อสู้ไม่ได้ไม่ได้แตะบอลตรงๆไปอย่างเดียวนะเออไม่ได้แตะบอลผ่านหลังผ่านหน้าเราไปอย่างเดียวอ่ะ เขาแตะบอลไปทางไหนครับไปในทิศทางต่างๆ ไปในพื้นที่ต่างๆเห็นไหมแล้วพื้นที่ระยะห่างระหว่างพื้นที่ต่างๆที่เขาแตะบอลเริ่มแตะบอลหนีเราอ่ะ กี่เมตรประมาณกี่เมตรแล้วเราได้ฝึกไหม อ่าเราเริ่มเห็นรายละเอียดหรือยังเรารู้หรือยังว่าเฮ้ยใช่ฉันฝึกวิ่งกลับตัวแต่วิ่งกลับตัวระยะห้าเมตรอย่างเงี้ย ในระยะห้าเมตรหรือสนามฟุตซอลสนามโกหนูเนี่ยเราแบบว่าเร็วมากเลยแย่งบอลได้เร็วมากแต่พอเจอสนามฟุตบอลที่ใหญ่ขึ้นเออเป็นไงครับเอาเฮ้ย เอาละทำไมไม่ได้บอลเออเราจะงงนะครับเพราะว่าระยะมันเป็นไงครับมันไกลขึ้นมันมากขึ้น มันก็ต้องเป็นไงใช้แรงเยอะขึ้นเร่งความเร็วมากขึ้นกลับตัวให้ไวขึ้นเห็นไหมครับ เอาละเราน่าจะเห็นรายละเอียดแล้วนะอ่าดังนั้นเวลาโค้ชให้ฝึกแบบฝึกอะไรอ่ะก็แบบว่ามุ่งมั่นตั้งใจนะพัฒนาต่อยอดเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วนะสิ่งที่โค้ชต้องการคือสมรรถภาพทุกอย่างของเราเพื่อเพื่ออะไรเพื่อต่อยอดให้เราอยู่ในระดับที่สูงขึ้นดีขึ้น แต่ก็ต้องตามหลักการฝึกด้วยนะไม่ใช่ฝึกฝึกแบบฝึกจนหนักจนเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ เรื่องพวกนี้มันก็มีหลักการฝึกอยู่นะ เรียกได้ว่าฝึกให้มีความอะไรครับ มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ และอะไรครับ เป็นการท้าทายตัวเราด้วย บางทีฝึกเท่าเนี้ย มันยังไม่พอนะครับ มันยังไม่พออะไรไม่พอกับการที่เราต้องเจอสถานการณ์แบบนั้น เราจึงจำเป็นที่ต้องฝึกในสถานการณ์ที่เข้มข้นขึ้น เพื่อตอบสนองกับสถานการณ์แบบนี้มากขึ้น ง่ายๆครับ ง่ายๆนะ เราวิ่งไปแย่งบอลเพื่อนเราอ่ะ กับวิ่งไปแย่งบอลเมสซี่อ่ะ <laughs> เราคิดว่าเราจะแย่งบอลใครได้เร็วกว่า หรือแบบได้โอกาสได้บอลมากกว่า ถูกปะ ทำไมทำไมเราไม่มั่นใจว่าแย่งบอลเมสซี่ได้อ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะการฝึกความมั่นใจระยะสมรรถภาพของเราเป็นไง พร้อมหรือยังนึกออกไหม โอเคนะครับ ดังนั้นเราน่าจะเข้าใจสถานการณ์ฟุตบอลที่แบบว่าแบบฝึกทุกอย่างนะ ที่แบบมันฝึกมามัน มันสามารถนำมาใช้ในสนามจริงได้เพื่อให้ทุกคนเห็นแบบว่าเนี่ยแค่ตัวอย่างเดียวนะ ทุกคนก็จะแบบฝึกอย่างเข้าใจแล้ว ดังนั้นที่ทุกคนฝึกวิ่งไปกลับวิ่งกลับตัวนู่นนี่นั่น มุ่งมั่นตั้งใจการฝึกนะครับทำให้ดีขึ้น ท้าทายตัวเองทำให้เร็วที่สุดทำให้เร็วขึ้น ตั้งเป้าไว้เลยว่าฉันจะต้องแบบว่าดีกว่านี้ เจ๋งกว่านี้ เราไม่ควรจะแบบว่าเก่งกว่าคนแถวบ้าน เก่งกว่า เพื่อนในห้องอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะเป็นนักบอลที่แบบเก่งแบบระดับประเทศระดับชาติ แต่เราต้องแบบพร้อมไประดับโลกแล้วนะครับ ต้องตั้งเป้าอย่างนั้นเลย โอเคป่ะ?